ใจ๊เพื่อสมุนไพร ลดสารเคมี ชีวีจะปลอดภัยนะเจ้า ต้านก่ำลังหื้อเกียรติติดต๋ามฮับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเจียงใหม่ จากนี้ไปขอเจิญต้านฮับฟังรายการ มก.พบประชาชน เกษตรสุขภาพเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุ มก. หรือ KU Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า KU Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
สถานีวิทยุ มก. วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทยสามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุ มก. รณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
อยู่อย่างพอเพียงหาเลี้ยงตังต๊องตังปาก องค์ป้อทรงฝากพระราชดำรัส หื้อมาในนามีข้าว ในน้ำมีป๋า มันฮิมันหาเงินคำไหลมาบ่ขาด
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกู้ต้าน ปิ๊กมาพบกับรายการ มก.พบประชาชน เกษตรสุขภาพเหมือนเช่นเคย กู้วันจันทร์และวันก๋าน 6 โมงเกิ่งแผว 7 โมงเจ๊า ตางสถานีวิทยุ มก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ในระบบ AM Stereo ความถี่ 612 กิโลเฮิรตซ์ คลื่นซ้ายสุด ออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือผ่อตึงภาพได้ยินตึงเสียง ตี้ www.kurplus612.com Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพ ผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้ อยู่ตี้ไหนก็ฮับฟังกั๋นได้ทั่วโลก ข้าเจ้าแสงเทียน เนียมทรัพย์ ฮับหน้าตี้ดำเนินรายการ ทีมงานสถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เจ้า ก็มีข่าวประชาสัมพันธ์เจิญจวนท่านผู้ฟังครอบครัว มก. ผู้ที่สนใจ ฮ่วมฮับฟังฮับชมก๋านเสวนาออนไลน์ หัวข้อ น้ำบริหารจัดการอย่างใดหื้อยั่งยืนนะเจ้า ในวันพูกวันก๋านตี้ 9 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ตั้งแต่เวลาบ่าย 2 โมง แผว 4 โมงเมื่อแลง 14 นาฬิกา แผว 16 นาฬิกา จัดโดยสถาบันคลังสมองเกษตรยุคใหม่ มูลนิธิมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ร่วมกับเครือข่ายสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และสถาบันเคหะการเกษตรนะเจ้า ก็มีผู้ร่วมเสวนาหลากหลายต้าน อาทิ ดร.สมเกียรติ ประจำวงศ์ เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ สทนช. รองศาสตราจารย์ ดร.อภิชาติ อนุกูลอำไพ นายกสมาคมทรัพยากรน้ำแห่งประเทศไทย รองศาสตราจารย์ ดร.มนตรี ค้ำชู อดีตรองคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คุณทฤษฎี เพชรมะลิ ประธานกลุ่มวิสาหกิจแปลงนาสะอาดนะเจ้า อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร และคุณภานุศักดิ์ สายพาณิชย์ นายกสมาคมทุเรียนไทย ดำเนินรายการเสวนาโดยคุณเปรม ณ สงขลา กรรมการมูลนิธิมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะเจ้า ก็ฮับฟังฮับชมกั๋นได้ ไลฟ์สดทางสถานีวิทยุ มก. เฮาตวยนะเจ้า สถานีวิทยุ มก. ในระบบ AM Stereo ความถี่ 1107 กิโลเฮิรตซ์นะเจ้า แล้วก็เครือข่ายวิทยุ มก. สี่ภูมิภาค เชื่อมโยงทุกภูมิภาคทั่วประเทศ รวมถึง Facebook สถานีวิทยุ มก. YouTube KU Radio Thailand Facebook Live และ YouTube เกษตรศาสตร์แมกกาซีน วารสารเคหะการเกษตรตวยนะเจ้า ก็เป๋นข่าวฝากจากผู้ช่วยศาสตราจารย์อนุพร สุวรรณวาจกสิกิจ ผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ท่านก็เป๋นผู้จัดการมูลนิธิมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เจ้า เช้าช่วงนี้เราไปพบกับวิทยากรกันดีกว่า ในรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพ ตั้งสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า ท่านฟังคะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณนำพลผู้พัฒนพงศ์นะคะ เป็นเกษตรกรลูกค้าธกส.สาขาห้วยสัก อยู่เลขที่102 หมู่ 13 ตำบลห้วยสัก อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ ที่น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะ รายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปพูดคุยกับคุณนำพลกันดีกว่า ทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ออนไลน์ทั่วโลก กับแสงเทียนเนียมทรัพย์ ทีมงานสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ สวัสดีค่ะคุณนำพลค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณนำพลนะคะ น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตอนนั้นมีที่มาอย่างไรถึงได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่ 9 มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะ
ก็ เริ่มแรกเลยผมทำงานอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมนะครับ แล้วทีนี้ ร่างกายไม่ค่อยดีสุขภาพไม่ดีเพราะว่าอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่เป็นพิษตลอดเวลาครับ
ค่ะ
ก็เลย แล้วก็ดูทางอินเทอร์เน็ตมั่งดูฟังทางข่าวหนังสือพิมพ์โทรทัศน์อะไรพวกนี้ฮะ
ค่ะ
ก็เลยว่าไหนลองศึกษาดูซิผมก็ลองศึกษาดู สัก2 ปีได้มั้งทีนี้รู้สึกว่ามันเข้าไปในจิตใจอะครับ คือมัน
<laughs> ค่ะ
เกิดการชอบละแล้วพอดีมีที่ดินอยู่ที่นี่บ้านแฟนอยู่ที่นี่
ค่ะ
ซื้อที่ดินไว้ก็เลยว่า คุยกับแฟนว่างั้นเรา ถ้าอยู่ที่นู่นอ่ะเราคงไปได้อีกไม่นานเราก็คงจะตายแน่
อืม
ก็เลย
ค่ะ
กลับมาอยู่ที่นี่ดีกว่าไหมแฟนก็บอกเอาก็เอาอยากมาก็มา ก็เลยตัดสินใจทิ้งทางนู้นแล้วก็มาอยู่ทางนี้
ค่ะ
แล้วก็มาเริ่มทำครับ
ค่ะ อยู่ที่กรุงเทพมาก่อนเหรอคะ
ที่ระยองครับ
อ๋อ ที่ระยอง ค่ะ ตอนนี้มาอยู่ที่เชียงรายกับครอบครัวนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้มาน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ก็คือหลักการก็ที่จะพึ่งตัวเองให้ได้ใช่ไหมคะ บนทางสายกลาง
ใช่ครับ
ค่ะ
ทุกขั้นตอนเลย
ค่ะ ตอนนี้เราได้เริ่มวางกิจกรรมอะไรบ้างทางด้านการเกษตรที่เราได้ดำเนินการนะคะ ทราบว่าเป็นเรื่องของเกษตรผสมผสานที่มีความหลากหลายเหรอคะ
ครับผมใช่ครับ
ค่ะ มีกิจกรรมอะไรบ้างคะที่น่าสนใจ
แต่ มาทีแรกเลยที่ดินที่มีตรงเนี้ยมันจะอยู่เชิงเขาอะนะครับ
ค่ะ
มันก็เลย สภาพดินมันก็เลยไม่เอื้ออำนวยเป็นดินลูกรัง
อืม
ดินลูกรังเม็ดใหญ่ๆอะครับเป็นก้อนเป็นหินเลย
ค่ะ
ก็เลยต้องปรับสภาพดิน แล้ว ทำยังไงเอ่ยอยู่เชิงเขาแล้วเราจะมีน้ำใช้ยังไงผมก็เลยต้องขุดบ่อน้ำขุดสระ
ค่ะ
ขุดสระลูกแรก เก็บน้ำไม่อยู่ทั้งปี พอถึงหน้าแล้งใกล้ๆจะหมดแล้งน้ำหมดก็เลยต้องขุดเพิ่มอีกสระหนึ่ง
<chuckles> ค่ะ
ครับผม
ค่ะเป็นสอง
ขุดเพื่อที่จะให้มีน้ำใช้ให้ได้ทั้งปี คือก็คือไม่ได้ต้องการใหญ่แต่ว่าต้องการลึกเพื่อให้มีน้ำใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็เลยเอาลึกให้ไปถึงตาน้ำเลย
ขุด
ก็พอ
ขุดสระ
ได้น้ำ
ค่ะ
ครับผม พอได้น้ำก็ ระหว่างที่ รอดินทำดินก็เลยเอาปลาใส่ไปในบ่อด้วย
ค่ะ
เพื่อจะได้ มีโปรตีนจากเนื้อสัตว์มั่ง ก็เลยเลี้ยงปลาไปด้วยแต่นี่คือว่ามันลึกมากอะครับ
ค่ะ
ก็เลยไม่รู้จะเอาขึ้นยังไงทีนี้นอกจากตกอย่างเดียว
ค่ะ
<laughs> ก็เลยทำไม่เป็นไร
ค่ะ
เลย ได้ก็ได้แค่ไหนก็แค่นั้นเพราะว่าไว้บริโภคไม่ได้หวังว่าจะขาย
ส่วนใหญ่เป็นปลาอะไรคะชนิดไหนคะ
ผสมหมดเลยครับ
<chuckles> ค่ะ
จะมีปลาช่อนปลาดุกปลาตะเพียนปลานิล ปลา จระเม็ด ปลาหมออะไรพวกนี้ฮะ
ค่ะ
ที่เขาดูแลกันเองให้เขาอยู่กันได้ฮะ
อืมเป็นแบบธรรมชาติไปเลยใช่ไหมคะเลี้ยง
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ เอาผักบุ้งให้มันกินอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะเป็นเศษผักเศษพืช
แล้วก็คิด ผม ครับผมใช่
ค่ะเป็นแหล่งน้ำด้วยค่ะ
แล้ว ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ทีนี้ก็จะมาเริ่มปรับดินเป็นลูกรัง
ขุดดิน
ทีนี้ก็เริ่มปรับหน้าดิน
ปรับ ค่ะ
ปรับหน้าดินปรับปรุงบำรุงดินใช้อินทรีย์วัตถุ ผลใบไม้เศษฟางเศษอะไรทุกอย่างฮะที่เป็นอินทรีย์วัตถุใส่หมด
<chuckles> ค่ะ เศษซากพืชต่างๆนะคะที่อยู่ในสวนอืม
<laughs> เพื่อปรับปรุงดิน นะ ครับผมใช่ครับ
ค่ะ
เพราะในสวนจะมีลำไย
ค่ะ
มีมะม่วง มีไม้ยืนต้นนะฮะ ก็เลยใบ เยอะ ก็เลยใช้ใบไม้ในนี้นะฮะ
อะฮะ
มาปรับปรุงดิน
ค่ะ
ค่อยๆทำไป
เป็นไงคะดินดีขึ้นไหมคะ
สภาพดิน
ก็จากดินลูกรังก็จะดินมีชีวิตชีวาขึ้นไหม
ครับผม งั้น
<chuckles> ค่ะ
ใช่เริ่มดำเริ่ม
<chuckles>
เลื่อนซุยเริ่มฟูขึ้นแล้วฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ปลูกอะไรก็ง่ายนะครับ
ค่ะ อะฮะ นอกจากเศษใบไม้แล้วใส่พวกมูลสัตว์อะไรด้วยไหมคะ
อ๋อไม่ได้ใช้เลยครับในส่วนนี้จะไม่ใช้มูลสัตว์เลย
เอาเฉ อ๋อเอาเฉพาะเศษใบกันเนี่ยนะคะทำเป็นปุ๋ยหมักธรรมชาติเลย
ครับผมเอามาหมักกับจุลินทรีย์เนี่ยฮะ
ค่ะ ของสารเร่งพอดอเหรอคะ ของกรมพัฒนาที่ดิน
จุลินทรีย์ที่ทำเองนี่นะครับ
เป็นยังไง
คือเอาจากต้นไม้นะครับเป็นจุลินทรีย์ของท้องถิ่นเนี่ยครับพื้นถิ่นเนี่ยครับ
เป็นยังไงคะจุลินทรีย์ท้องถิ่นเล่าให้ท่านผู้ฟังครอบครัวมกนิดนึง
มัน ทางนี้เขาเรียกอะไรนะมันเป็นเชื้อราขาวอะครับ
ค่ะ
เคยเห็นไหมฮะที่ว่า ใต้ต้นไม้ใต้ต้นไผ่อะไรพวกนี้จะมีราอยู่ในกองใบไม้ที่เขาทับถมกันอยู่เป็นราขาวๆฮะอันนั้นนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ก็คือเอาข้าวสุกไปล่อ
ค่ะ
แล้วก็เอาข้าวสุกไปกองไว้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็เอาใบไม้ที่มีรานะฮะ ถมไว้ พอเชื้อราตัวนี้เข้ามาในข้าวสุกเข้ามากินข้าวละ ก็คือเราล่อสำเร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้ละฮะมาขยาย น้ำตาล มาขยายน้ำตาลเข้าไป
ขยายกับกากน้ำตาลหรือว่าน้ำตาล
ครับผมน้ำตาลทรายเนี่ยฮะ
ค่ะ ค่ะน้ำตาลทราย
ครับผมแล้วก็เอาไปขยายในกากน้ำตาลในถังก็คือขยายจากกากน้ำตาลนี่คือขยายแห้งขยายในตัวนะครับเอาน้ำตาลคลุกกับข้าวเลยขยำให้เละเละเป็นโจ๊กเลยอะฮะ
ค่ะ
เพื่อให้เขาอยู่ในนี้ได้ พอเขาอยู่ในนี้ได้ปุ๊บเราก็จะแบ่ง เอาไปขยายในถังเพื่อจะทำเป็นน้ำ ฮะ พอเขา ขยายตัวในน้ำเสร็จแล้วก็เอาน้ำที่มีจุลินทรีย์ตัวเนี้ย ไปหมักปุ๋ยเอาไปใส่ในกองปุ๋ยกองใบไม้กอง เศษหญ้าเศษอะไรที่เราถอนออกมาเนี่ยครับ
ค่ะ ตอนที่ขยายในถังนี้ต้องใส่กากน้ำตาลด้วยไหม
ใส่กากน้ำตาลครับใช่ครับ
อืมค่ะ อือฮึ
แล้ว
เป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะแล้ว ถ้าเรามีเศษใบไม้วัชพืชต่างๆเราเอากองไว้ แล้วเราก็รดน้ำจุลินทรีย์นี้ลงไปอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับผมใช่ครับ ครับผมใช่ครับ
ค่ะ <chuckles> ไปช่วยเร่งเนาะค่ะให้มันย่อยสลายเร็ว
ไปช่วยเร่งให้มันย่อยเร็วครับผมใช่
ค่ะค่ะ
เพราะตอนแรกๆที่ทำเลยนะผมยังไม่รู้ตรงนี้
ค่ะ
ผมก็เลยหมักเอาไว้เฉยๆโดยใช้น้ำหมักไว้แต่มันนานมากเลยกว่าจะได้ใช้
อืมค่ะ
ก็เลยพอได้มามีความรู้องค์ความรู้ตรงนี้ก็เลยเอาจุลินทรีย์ตัวเนี้ย
ค่ะ
มาช่วยหมักก็จาก สักประมาณ5-6 เดือนก็เลยเหลือแค่สัก2 เดือนก็ได้ใช้แล้ว
อ๋อ ย่นระยะเวลาได้เยอะเลยเนาะในการทำปุ๋ยหมัก
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างนี้ก็
ใช่ครับ
รณรงค์ไม่เผาก็สามารถมาทำเป็นปุ๋ยหมักอย่างนี้ก็ได้นะคะ
ครับผมใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็จุลินทรีย์ท้องถิ่นก็ไปเอาจากใต้ต้น
ใต้ต้นไม้ใต้ต้นไผ่ใต้ต้นไม้ที่เป็นไม้ใหญ่ๆอะฮะที่มันร่ม
ไผ่ อะฮะ ค่ะ ข้าวสุกที่เอาไปกองไว้ใต้ต้นไผ่ใต้ต้นไม้นี่เป็นข้าวเหนียวสุกเหรอคะหรือว่าข้าวสวย
ๆเป็นข้าวสวยก็ได้ครับข้าวเหนียวก็ได้ครับก็คือข้าวที่หุงแล้ว
อืม อ๋อค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
เอาใส่ ถาด ถาดนี่เขาต้องเป็นถาดไม้นะฮะ จะเอาแบบ ทัพเปอร์แวร์เป็นพลาสติกอะไรอย่างนี้ไม่แน่ใจผมไม่แน่ใจแต่ว่าที่ผมทำนี่คือเอาไม้เนี่ยมาตีเป็นกรอบเป็นถาด
ค่ะ
แล้วก็เอาข้าวเกลี่ยใส่ไว้ แล้วก็ไปวางไว้แล้วใบไม้ทับถมไว้
อืม ค่ะ อีกกี่วันมันถึงจะมีเชื้อเดินคะส่วนใหญ่ที่ทำค่ะอ๋อไม่นานเนาะ7
เออไม่เกิน7 วันนะฮะ
วัน
ครับผมครับผมเข้าเร็วมาก
<chuckles> ค่ะ
<laughs>
แล้วก็มาขยายด้วยน้ำตาลทรายค่อยคลุกเคล้าให้เป็นโจ๊กก่อนใช่ไหมคะ
อ่าฮะครับผม
ค่ะ แล้วก็เอา
แล้วก็พอเรามาขยายในน้ำตาลขยำใส่กับน้ำตาลแล้วก็เอาใส่ทัพเปอร์แวร์ได้
อืมค่ะ
อ่าฮะเอาใส่กล่องปิดฝาแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้
ค่ะ
เพื่อจะได้ เราจะได้ไม่ต้องไปทำบ่อยๆ
อา มีเทคนิคเหมือนกันเนาะ ค่ะ <chuckles>
<laughs> ใช่ฮะใช่ฮะ
ค่ะแล้วเราเวลาเราจะใช้เราก็ไปขยำในน้ำเหรอคะในถัง
ครับผมเอามาใช่ฮะเอาน้ำผสมกากน้ำตาลแล้วก็เอาเชื้อตัวเนี้ยที่เราทำไว้เนี่ย
ค่ะ
แบ่งมาแล้วก็มา ใส่ไปในถังขยะคนให้เข้ากันแล้วก็หมักไว้
ค่ะ น้ำหนึ่งถังนี้เราใส่หัวเชื้อเยอะไหมคะที่จะเอาไปขยำ
เออ แล้วแต่จะชอบอะครับส่วนใหญ่ผมก็จะสักครึ่งกำมืออย่างเงี้ยฮะ
อืมค่ะ
หน่อยเดียวอะครับไม่ต้องเยอะมาก
<chuckles> ค่ะ แล้วก็
เราขยายไว้จนเป็นฝ้าขาวขึ้นข้างบนเลยเราก็เอาไปใช้ละใช้ได้ละ
เอาไปไม่ต้องกรองแล้วเหรอคะหรือว่ากรอง
ไม่ต้องกรองแล้วครับเพราะเราขยำจนเละแล้วไงฮะ
อ๋อ <chuckles> ค่ะ
ขั้ นตอนแรกคือเราขยายในน้ำตาลแล้วเราขยำจนเละแล้ว
ค่ะ
พอลงน้ำปุ๊บมันก็ละลายไปหมด กว่าเราจะได้ใช้เขาก็จะย่อยต่อไปอีกก็คือละลายหายไปอีก
ค่ะ
นะฮะก็จะได้หัวเชื้อแล้วตัวนี้ดีมาก
ค่ะ
ช่วยย่อยสลายใบไม้เศษอินทรีย์วัตถุได้ดีมากเร็วมาก
อืม ค่ะอันนี้สักกี่วันมันถึงจะเป็นฝ้าขาวขึ้นมาอะค่ะ
โอ้โห7 วันก็ได้แล้วฮะ
7 วันอ๋อไม่นานเนาะ
ครับผม
เราก็จะได้เวลาเอาไปใช้ลดกรองเศษใบไม้ต่างๆก็จะย่อยสลายเร็วขึ้น
ครับผม ครับผมใช่ครับ
จาก6 เดือนเป็นเหลือ2เดือนเองนะคะ
เออใช่ใช่ฮะ
ค่ะ คราวนี้เราก็เอาไปใส่ในแปลงผักต่างๆใต้ต้นไม้ต่างๆได้เลยนะคะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ งั้นเราไม่ต้องเผาเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเลยนะคะคุณนำพล ค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ
ผมไม่เคยเผาเลยฮะ
อืมค่ะคราวนี้ปรับปรุงดินก็ดีละจากดินลูกรังนะคะใส่
ฮะ
ใบไม้ต่างๆแล้วก็ทำปุ๋ยอย่างเงี้ยนะคะลงไป ดินดีละ
ครับผม
ปลูกอะไรบ้างคะเมื่อกี้มีไม้ผลลำไยมะม่วง
ลำไยมะม่วงชมพู่
ค่ะ
หม่อน มะเดื่อ อินทผลัมโอ้โหเยอะเลยครับ มะขามป้อมมะม่วงกระท้อน
<chuckles> อ่า ค่ะ
หลายอย่างครับ
ค่ะ อันนี้คือเราเน้นอย่างน้อยก็เอาไว้บริโภคแล้วก็เหลือจำหน่ายอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับใช่ครับเน้นบริโภคในครัวเรือนนี่ครับ
อืม ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกไม้ผลนะคะส่วนพืชผักมีไหมคะคุณนำพลคะ
ครับผม พืชผักนี่จะมีหลายอย่างเลยครับ ครับผมทำส่งด้วยพอได้ออกไปเปิดตัวข้างนอกก็หลายคนหลาย
ค่ะ
หลายบริษัทหลายเจ้าก็เข้ามาดูในนี้
ค่ะ
ว่าเราทำยังไง
ค่ะ
แล้วเขาก็สั่งเป็น pre-order เลยสั่งล่วงหน้าเลยครับว่าเขาอยากได้อันนี้ เมื่อไหร่
ค่ะ
ปริมาณเท่าไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะอันนี้คุณนำพลปลูกในแปลงหรือว่าในโรงเรือนคะ
กลางแจ้งเลยครับ
แต่ว่าเป็นเกษตรที่มีความปลอดภัยอย่างเงี้ยเหรอคะ ก็สามารถจะเป็นที่ต้องการของตลาดว่างั้นเถอะนะคะส่วนใหญ่ก็
ครับ
ผู้บริโภคต้องการกันเป็นพืชผักในท้องถิ่นหรือว่าเป็นพืชผักตามฤดูกาลหรือยังไงคะที่เราตลาดต้องการที่มี
เออ
คำสั่งซื้อมาเนี่ยค่ะ
เป็นผักที่ตลาดต้องการนะฮะ
ค่ะ
ครับผมก็อย่างเช่นพวกต้นหอมผักชีขึ้นช่ายผักกาดขาวกะหล่ำปลีผักบุ้งคะน้าอะไรพวกนี้ฮะ
ค่ะ อันนี้คุณนำพลเองก็ต้องวางแผนให้มัน ผลผลิตออกต่อเนื่องอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ก็ทำปุ๋ยหมักเองเวลาโรคแมลงหรือว่า สิ่งเหล่านี้มีปัญหาไหมคะเราใช้วิธีไหนในการป้องกันโรคแมลงอะคะคุณอำพล
โรคไม่ค่อยจะได้มีนะฮะโรคในดินเพราะว่าเรา ขั้นตอนในการทำปุ๋ยหมักเรา ผสมอะไรหลายๆอย่างลงไปนั้นลงไป
อืม ค่ะ
มันก็เลยช่วยเรื่องโรคในดินได้
อ๋อ
แต่ทีนี้ว่าบนดินก็จะมีแมลงเราก็จะใช้พวกกาวดักนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้น้ำจุลินทรีย์ น้ำหมักนะฮะ
ค่ะ
เอาไว้ฉีดพ่น
อืม
มันก็เลยจะไม่ค่อยเจอฮะที่นี่
<chuckles> ค่ะ ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เกษตรกรก็หันมาใช้พวกสารชีวพันธุ์เนาะ ในการป้องกันโรคแมลงพวกบิวเรียในการป้องกันหนอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับผมครับผม ครับผม
หรือว่า
ครับผม
เชื้อราไตรโคเดอร์มาอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ที่ ค่ะ
จะมีไตรโคเดอร์มานี่ก็จะใส่ในกองปุ๋ยหมักเลย
อ๋อค่ะป้องกันควบคุมโรคในดินอะนะคะ
ครับผมครับผมใช่
ค่ะ อันนี้คือแบบป้องกันไว้ก่อนเลย
ครับผมครับผมจะเป็นไม่เป็นไม่รู้ใส่ไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ แล้วพอน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตเป็นไงมั่งคะคุณภาพชีวิตดีขึ้นไหมคะ
ตั้งแต่ออกจาก เลยออกมาอยู่ที่นี่ ปีแล้วครับ
ค่ะ
แทบจะไม่รู้จักโรงพยาบาลเลย
อ๋อ ไม่รู้จักโรงพยาบาล อ๋อสุขภาพแข็งแรงดีนะคะ
ครับผม ครับผมสุขภาพแข็งแรงดี
ค่ะ
ออกมาจากนู่นน้ำหนักประมาณสักเกือบ100 กิโลแต่ตอนนี้เหลืออยู่สัก70
อ๋อ
กิโลได้ครับประมาณ
อ๋อน้ำหนักลดลงไปได้ออกกำลังกาย
น้ำหนักลดลงแล้วออกกำลังทุกวัน
ค่ะสุขภาพดีขึ้น ค่ะแล้วก็ตอนนี้ทางธกสสาขาห้วยสัก อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเข้าเป็นพี่เลี้ยงเพิ่มเติมอย่างไรไหมคะในเรื่องของการน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่9อันนี้เป็นต้นแบบธกสด้วยไหมคะ หรือว่าประยุกต์ใช้ในชีวิตของตัวเอง
ก็ ด้วยครับทำทุกอย่างเลยครับ
ธก ค่ะ
ธกสเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงให้ด้วย
ค่ะ <chuckles> ผลผลิตออกมาได้ไปปรึกษาไหมคะว่ามีช่องทางการตลาด จะพัฒนากันยังไงต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อทางธกส อ๋อ
ค่ะ
ก็คือ ให้ไปรู้จัก พ่อค้าฮะ
อ๋อ
ก็คือให้รู้จักให้เราเป็นกับกัน
ค่ะ
ผมจะเอาเราไป
ประสานในเรื่องตลาดให้เราด้วยธกส
เออใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ <chuckles> นอกจากเราเป็นแหล่งทุนแล้วนะคะให้เราค่ะ
ครับผมใช่
ค่ะเป็นลูกค้าธกสตอนนี้พอเราน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตเนาะพยายามพึ่งตนเองใช่ไหมคะเดินทางสายกลางทำอะไรพอประมาณมีเหตุมีผลเกิดภูมิคุ้มกันแน่นอนเห็นว่าที่สำคัญต้องมีความรู้มีคุณธรรมด้วยเหรอคะในการดำเนินชีวิต
ใช่ ครับผม เออใช่ครับ
ค่ะ
ผม
พอช่วงท้ายนี้อยากจะฝากถึงเกษตรกรที่ยังไม่ได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หันมาให้ความสำคัญเรื่องนี้นิดนึงอะค่ะ
ครับผม ก็ ไม่นะครับคือว่าถ้าเกิดเรายังไม่พร้อมเราคิดจะมาเริ่มต้นเนี่ย เรา ผมอยากให้ทุกคนลองทดลองดูก่อน อย่าเพิ่งเข้ามาแบบจริงจังเต็มตัว เพราะอาจจะ การทำตรงเนี้ย มันดีกับสุขภาพดีกับครอบครัวแต่ว่ามัน จะทำให้เรามีถึงขนาดอย่างเราเห็นคนนั้นคนนี้เขามีเขาได้เขาทำแล้วเขาได้อย่างเงี้ย เราอาจจะไปถึงตรงนั้นก็ได้ ผมอยากให้แค่ลองดูก่อน
ค่ะ
เรามาทดลองดูไหมว่าเราทำได้ไหม
ค่ะ
มันแบบนะ
ค่อยค่อยทำค่อยเป็นค่อยไปอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ
ค่ะ อย่างน้อยก็เอาไว้กินเนาะ
ใช่ครับ
<chuckles> เหลือก็จำหน่ายมีมากเราก็
เรียนแล้วกัน
ค่ะแบ่งปันมีจำหน่ายก็เป็นรายได้เข้ามาเสริม
ครับผม
ค่ะ ก็ ต้องพึ่งตัวเองให้ได้นะคะเดินทางสายกลางเกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนแน่นอนใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะค่ะแล้วจะติดต่อคุณนำพลผู้พัฒนพงศ์นะคะเป็นเกษตรกรลูกค้าธกส ห้วยสัก
ผู้จักครับ
ค่ะตำบลห้วยสักอำเภอ
ครับ เมือง
เมืองจังหวัดเชียงรายนะคะอยู่เลขที่ 102หมู่13เบอร์โทรศัพท์นิดนึงค่ะคุณนำพล
ครับผมครับ 063ครับ
ค่ะ
883 0671
ค่ะอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ063 883 0671ครับ
ค่ะก็ พอเวลาของรายการ ม.ก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพวันนี้ก็เสี่ยงเหียประเดขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับในที่ดำเนินรายการพร้อมวิทยากรวันนี้นำรายการจากท่านฟังไปก่อนปากกันได้กู้วันจันทร์และวันการ 6:00 นแผ่ว 7:00 นเช้าตั้งสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกวันนี้เวลาเสี่ยงยินดีจะนักที่ติดตามสวัสดีเจ้า
นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก.หรือ KU Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า KU Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ